งัวมาเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อ อยู่น้ำให้งัว บ่ได้ถ่ายไปไสอยู่ไร่อยู่นาคือเก่า วนเวียนไปอยู่นี่แหละ อืม เพิ่นถ่ายเพิ่นนั่นน่ะให้งัว อยู่น้ำให้งัวกิน
ไปไหนเบิ่งเบิ่ง โอ้ยกินข้าวเดียวนึงสิเบิร์ดได้อีหนาวเลย น้ำเต็มก็ซ้ำกินสิเบิร์ดเลย เว้ย
มันยังบ่ทันมาเบิดเลยงัวสิบหกสิบเจ็ดตัว
โอ้ไปห้องยืนอยู่หูอยู่เทียงหู ไปยืนยังได้หรอ อีกคนงานมาพี่ งาน
หมา <laughs> มันหอน สลาดนี้มาแบบนี้ แดดแล้วพี่น้อง
โอ้ยมันหันมาเบิร์ดเลยนี่ โอ้ยมันอยากโอ้มันกินไปแน่แล้วเว้ย
แบะเฮาก็ปล่อยไปเลย แบะเฮาปล่อยไปเลย เห็นไหมพี่น้อง คุณ แบะ
เอาอีนี่คือต่างอยู่ปะ ไปแล้วบ่ฮะ ไปเด้
กินในพากันไปมัน
ไปเด้เฮ้ย
มากินน่ะมื้อหนึ่งสองสามเทื่อมากินน่ะ กินน่ะแล้วก็ไปมัน
ฮะ บัดแค้นไปคนที่พาจะไปหาทำไมเฮ้ย ไปเฮ้ย ไปลองไปหาพาไปโซ่ทำไมปะ
โซยังยังแดดอยู่
เอานี่เดมานี่เดก่อนนี้มา มาติ ไปพี่น้องพาไปหาทำไม เอาเดี๋ยวมันมีเนาะ เรามันมีพอได้แกงเด้ เฮ็ดจังได๋ กอมันก็เคี้ยวอยู่เด้ค่ะแม่ กอเคี้ยวอยู่เด้ค่ะ
ไปพี่น้องเพิ่นสิหาหน่อไม้ มันสุก
นี่เด้ นี่ โอ้ยังเด้
รดน้ำนี่มีเด้อผู้ใดผู้ผู้อยู่ไหนเห็นบ่นั่นน่ะ
เฮ้ย
นั่นเด้
เฮ้ย
บ่เห็นบ่คือเขียวตั้งอยู่
โอ้นี่เด้อ
เออ
เออนี่เด้อสองหน่อนี่เด้แนวหนึ่ง
แกงเซฟนี่
มันคือปลานิ่นบ่
อืม แล้วเบิ่งเขาเสียนี่เอาถือ
เด้ๆตัวหนึ่งเด้ๆ
ถือเอา
เด้อยู่ผู้เด้ซับปลาโลดเฮ้ยอ่ะ อ่าได้หน่อไม้แกงเลยสี่หน่อละ นี่ มาเลยมาเลย อืมนั่งลงดีๆเจ้า นี่ทำไมพี่น้องทำไมยำแดงกันนี่เด้ เห็นได้บักหลายๆหน่อหนึ่ง โอ้โหหน่อบักใหญ่หนึ่งเนาะเฮ้ยเนาะ ก็น่า เอา เตรียมสับเขาพัดบ่ สิบะเนี่ยนั้น อ้าว
นอนดินนี่มีจาก
คันโฮดเนาะคันเฮามีโถใส่คันเฮาแบบว่ามีมีน้ำใดเนาะสีแซมก็มีเด้อได้นี่เนาะ โอ้ยแกงแล้วก็หุงข้าวอยู่ละ แกงแล้วก็หุงข้าว ฮะ เออมันดิ
โอ้ยเสียมเจ้านี่
<laughs> เสียมเพิ่น อ้าวอ้าว เสียมบ่เข้า
ฮักละ
เฮ้ย เสียมก็ได้เนาะ แล้วก็ครูมาใส่เว้ย เล่โอ้ยเล่ ว้าว น้อยใหญ่เติบเด้อฮะวะ โอ้มันหักบ่ อืมโอ้ยฟังกูแน่ ให้คือคอยส่องหาเนาะมันจะสิเห็นเนาะ ที่อยู่ในแห้งนองบักใหญ่หนึ่งอู้ยตั้งตะกุอยู่ตัวนี้ อ่าเขาทำบอกกินแล้วมันก็สิทานเลยนี่มันก็สิแก่ไปเลยได้นี่นี่นองบักใหญ่หนึ่งตัวนี้ พี่อ่ะ
นอนมาอย่างนี้มันก็แก่
อืมนี่ตัวนั้นก็ยังน้อยหนึ่งเลยตัวน่ะ น้อยหนึ่ง อืม สอบไปสอบหามาแกงกินแดง กินแดงบ่ได้สิแกงบ่อื่น เขาก็บ่ได้มาเมียแล้วบ่ได้เขามา
นี่บอกมันก็ตายไป
อืม เพิ่นบ่กินมันก็ตายเนาะ โอ้ย <coughs> อีหยังกันแน่นั่น แล้วต้องย่างไปเบิ่งหน่อไม้อีพอแล้วปลูกนำเธอมันมี อ่าอ้าเฮาบ่มีอีหยังซั่น โอ้ยมึงแน่ สำดุมันเลยมาซับเพิ่มพี่ติ โจมาซับเบิ่งพี่ โอ้เขาบ่ได้เอาอีหยังมาบ่เอาหมวกเปียกมาเว้ย หมวกเปียกก็บ่ได้เอามา ตะกี้มันก็เป็นนั่งดินเนาะเห็นบ่วันนี้มันก็แก้แบบนี้
โอ้มันมัน
อืมพ้นก็บ่ตกซุ่มมันนี่ คันพ้นพ้นคันพ้นตกซุ่มนี่มันก็สิอะไรนี่ มันก็สิมีเนาะ
แก่
อืมเอาทั้งเทิงพุ่นเถอะขึ้นทั้งเทิงอีกนี่ โอ้มันแก่เกินไป เออ
นี่ปลาตัวนี้ก็ยังแก่อยู่
อืม คิดมาแห้งเออนี่ดิ อืม โอ้ตัวนี้หน่อใหญ่เติบตัวนี้ ได้แกงหนึ่ง แกงสปานินเฮา โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยสวดไปเลย
มันแก่ เออ
โอ้ย หน่อหนึ่ง
สามสี่นอก็แก่นะคือในหนึ่ง
เนาะ นี่ดิ อื้อหือ โอ้ยโอ้ย น้ำน้ำ ที่ฝั่งนี้ได้เห็นไปแต่มี บ่เห็นมีเห็นหยัง
มันแดดมันบ่มี
โอ้ยนี่ดิ นี่แน่ เออเออเอออย่ามากอก เออนั่นแหละ หาหน่อไม้แดง หาหน่อไม้แห้ง หาหน่อไม้ยำแดง บอกไปพีเตอร์ละบาท
มันหดหน้ามันก็เกิดเลยอยู่
อืม
มันก็เน่าไปสิ
ตัวละไม้มันก็เขียวอยู่เนาะ
หดหน้ามันก็เปิดตีดหน้ามันมันก็ปรุงเลยกินกินเลย
กินมาปีไปแล้ว เขียแล้ว อืม น้ำไม้กอหนึ่งเนาะกอใหญ่เติมเนี่ยได้ทำอ่าดีตัวสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องบัดสุขุทุกคนเด้อมาพบมาพอกับช่องพิมพ์สาวลาวใต้คือเก่าเนาะมือนี้เฮากะยังอยู่หน้าคือเก่าเนาะมือหนึงได้ได้คลิปไปเลยหาหน่อยมาแกง กอหน่อไม้ก็ใหญ่เติบเนาะได้ได้หน่อเติบอยู่นี่อืมเอามาแกงแดงเฮา มายามแดง ยังหยุดก่อนหนึ่งเฮาที่ไปเบิ่งอยู่พู้นเนาะอยู่ห้องห้ามเนาะบอนงัวกับบอนแบะอยู่เนาะไปพี่น้องพาไปอีก ไปเขาว่าที่จอดอยู่ฝั่งนะฉันอยู่ใส่โอ้ยเนาะเฮ้มาจากสิไดเดบาทนี่อ้าวใครหาเจ้าบ่เห็นนะ
น้ำมันมา
เจ้าไปใส่มาเจ้าผัว
ไม่ใช่น้ำมัน
โอ้ข่อยหาเจ้าก็บ่เห็นหาจะได้ก็บ่เห็นเขาว่าเขาก็รอหาเจ้าอยู่นี่ตลาดแดงเฮาตลาดแดงคนหลายเด้อเห็นไหม <laughs> ผู้สาวอายกล้อง <laughs> ผู้สาวอายกล้องแซ่บ
พอเกมก็โต๊ะงามไม่แต่พันกับวุ่นอยู่ทางบ้านพี่หาเงินสองคน
เจ้าก็เห็นกินน้ำไม้พี่ที่ก็ว่าสดในที่สดได้หลายนี่เจ้าก็ได้นี่จ้ะเจ้าก็ได้
มาไป
อืม
ไป
เออ
พ่อของเลสิไปอยู่
อืม
ครับ
เก็บใบก่อน เจ้าเก็บผ่อนละเก็บใบก่อน
โอ้ยพอกันเลย
คุ้มให้แต่มันนั่นไปทำงานหลาย
เออ ฮะนานก็หันแล้วเจ้าเสียเงินใช้ซื้อกินคันเขาอยู่เจ้าบ่แพง
มับ นี่
จะเขาสิอยู่จากมือเจ้าก็ประหยัดไปแล้วเว้ยป่าพอ
มันขายมันได้อีกหลาย
นี่นี่
อืมหลายอีกแล้ววงการแล้ว
อื ม
อืมของเขาไปเที่ยว